สวัสดีค่ะ <laughs> ทรงผมใหม่มุ่ยนะจ๊ะมุ่ยเป็นคนผมบางเนาะเฮ็ดทรงใดก็บ่คือดอก อันนี้มุ่ยไปเฮ็ดให้มันฟูแน่ ไม่ได้มาเข้าช่องตั้งนานเนาะมื้อนี้กะ เป็นวันที่ห้าเนาะค่ะ อ่าก็เป็นวันหยุดแต่ว่ามุ่ยก็ไปเฮ็ดโอเนาะ ไปเฮ็ดโอ หาเงิน บางเทื่อมุ่ยก็แยกบ่ออกเนาะจ้ะ ระหว่าง <laughs> ขี้คร้านกับเมื่อย แต่ว่ามุ่ยว่าเมื่อยกะพออดได้เนาะแต่ว่าคร้านนี่คือ <laughs> คร้านนี่คร้านคร้านเบิดซุอย่างอาจารย์หั่นล่ะมาพ้อกันตอนค่ำๆเนาะเลิกงานแล้วมาเบิ่งว่ามุ่ยกินอีหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะกินหยังก็บ่แซ่บ นี่ราคาแนวกินมุ่ยปลาหมึก อันนี้ตัวละสิบบาทเด้อเนี่ยจ้ะตัวละสิบบาท เนี่ยใส่กล่องยี่สิบบาทกินซ้ำนี่ล่ะบ่ได้กินข้าวเนาะมันบ่มีข้าวเนาะจ้ะ มันบ่มีข้าวก็กินซ้ำนี่ล่ะ อัน ช่วงนี้กำลังมีงานเนาะ มีงานมีโอก็ต้องเฮ็ดไว้กอบโกยไว้ ล่ะจ้ะกอบโกยไว้ กินข้าวแล้วจ้ะแต่ว่าท่านได้อาบน้ำ ทำงานกลับห้องวนๆไปนะคะ ก็บางเที่ยก็แยกบ่ออกว่าคร้าน <laughs> คร้านหรือว่าเมื่อยคือจั่งบางเที่ยมันก็เปื่อยใส่กันละลายใส่กันเนาะมันก็บ่อยากเฮ็ดหยังแต่ว่าก็ต้องฝืนเฮ็ดไปเนาะ ล่ะเหมือนว่าเออมีงานทำก็ดีแล้วบางคนก็จ่มบ่นแต่ว่า บ่มีเงินบ่มีเงินแต่ว่าก็บ่ขยันเนาะหั้นล่ะเราขยันก็ดีแล้ว ขยันไว้ก็บ่อดตายเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ไอ้ชีวิต เอ่อชีวิตที่บ่ดิ้นเนาะชีวิตที่ไม่ดิ้นก็คือชีวิตที่ตายแล้วเออ ก็คือ <laughs> ก็คือเทียบกับคนตายแล้วล่ะก็คือบ่สู้ต่อถ้ายังมีลมหายใจคือสู้ต่อไปเนาะจ้าค่ะล่ะสู้ต่อไป อืมบางเที่ยก็สงสัยว่า กูเงินไปใส่หยังเบิดวะเงินออกอะโอนรัวๆๆๆแป๊บเดียวก็เบิดเนาะหั่นล่ะก็เลยต้องขยันทำงานทำงานทุกวันเนาะจ้า